ดีครับเพลงหยังนะ
อัลบั้มในตำนาน
นี่ว่าตำนานหอมันนั่นโดนแห้งเลยเด้อ
มันคือจังมันโดนเอากระโดนอยู่ดิกระซิบกว่าปีแล้ว
เออก็จังมันโดน สิบแม่10 กว่าปีครับ
เออน้องใส่มหนึ่ง
เวอร์ชันที่สองหลังจากน้องนิวมุกดา
แมนเวอร์ชัน แต่ว่าช่วงนิ้วกลับมาเฮ็ดงานแล้วก็เอาไปลอง
แมนครับก็ถือว่าลองน้ำกันอุ้ยดีใจหลายได้นี่
ที่ยังกอบบ่ถึงขาดเจ็บ
ถึงขาดเจ็บ
เออถึงขาดเจ็บเออถึงขาดเจ็บ
ถึงขาดเจ็บ อุ้ยหลายอยู่จนชื่อว่าได้แล้วเพลงน่ะ <laughs> มันหนักว่าดังอย่างเดียว
พอยายทัดเอามาใส่น้ำกันนะตอนนั้นก็เลยว่าเป็นอัลบั้มในตำนานแมนนะ
อัลบั้มชุดไหนชุดแรกเนาะ ยังก็นอเดี๋ยวเดี๋ยวไอ เมียยังใช่ไหมไร เพลงอันนั้นนะเพลงไว้เนาะแม่ที่ไอ้ร้องอ่ะ อะไรวะเมียเมียเมียสักอย่างเนี่ย
บ่เพียงข่อยเพียง บ่ตายแต่อายเจ็บ
ว่าอีกเพลงไว้ไหมเพลงไว้ไหม
ร้อยแซ่บ
เออร้อยแอบแซ่บเออ
ร้อยแอบแซบเออร้อยแอบแซบ
ร้อยแอบแซ่บร้อยแอบแซ่บ
เป็นแต่อยากหัวไหลพี่น้อง บ้านนอกบ้านหน้าเนาะเป็นหมอลำคอลอยแค่แหล่แต่ว่าอยากมาเป็นนักร้องแหม่
แม่ แต่ดีได้มีโอกาสได้เขาไปอัดเสียงแม่
แม่น แล้วมันก็อยู่ในช่วงรอยต่อเนาะรอยต่อยุคธรรมดากับยุคโซเชียล
แม่นครับหลังจากนั้นมากับโซเชียลเลย
แต่ก่อนมันบ่ได้มีโซเชียลแม่นครับ
แม่น
บ่ได้มีโซเชียลบ่ได้มีแบบคนบ่ได้ให้ความสนใจอย่างไรปานนั้นคือเพลงสิดังต้องออกสถานีวิทยุแล้วก็แบบต้องได้ร้องหน้าเวที
แม่น เด็กไปสถานีวิทยุขี่รถไปสถานีวิทยุไปฝากเพลงแล้วมาเปิดช่อง
ไป
YouTube เองแม่คนติดตามน่ะคนหนึ่งนับหนึ่งเลย
แมน แต่หลังจากนั้นวิเชียรก็มาประสบความสำเร็จเองก็คือเพลง ก็แล้วแต่
อันยาตัวลายให้โงแล้วก็มักก็แล้วแต่ที่คนรู้จัก
แล้วก็ แม่งคนแซบ แม่งคนแซบไม่รอกระเทย
แม่นอัน เงียบบอกไปหลอกกันเลย
ไม่รอกระเทย
แม่นคนแซ่บ
อันนี้คือเพิ่นหลังจากที่แยกกันเนาะเพิ่นก็
แม่น
มาประสบความสำเร็จเอง
ครับ
นะครับ
อุ้ยดีใจได้เนี่ยเขามาหาที่เรียกแบบว่าเว้าอยู่ว่าจะมาอันจะมาตะเวนบัดที่นี่อันกว่าจะออกมาเพราะว่านางเครื่องมาจากอุบล
บ่แม่น คือ มันหาโอกาสพ้อกันยากไอ้ก็เลยทักไปว่า
แม่น ครับ
มาบอกได้ยินเสียงนะช่วงแรกเห็นบ่
มาอยู่แมนบอกกล้ามาแบบว่าอันย่านลั่นคิวว่าท่านนะก็เลยแบบว่าเออแล้วงานแล้วงานกับจังสีมาก็เลยว่า
โอ้ยอยู่นี่ เมื่อวานนี่วุ่นวายอยู่แต่ว่ามื้อนี้นะโอเคแม่นมื้อนี้โอเคเลย
ใครเนี่ยบ่เออ
มื้อนี้ก็เลยบ่ยากก็เลยแบบได้ยินเสียงเพิ่นช่วงคอนเสิร์ตช่วงแรก
ช่วงคอนเสิร์ตช่วงแรก มีรอบนี้ละได้ขึ้นไว้ปกติขึ้นตีหนึ่ง
ก็เลยว่าแสดง ก็เลยว่าเอาวิเชียรมาตัวนี้ก็เลยทักเพราะว่า
ครับ
มันหาโอกาสได้พ้อกันเพอต่างคนก็ต่างเฮ็ดงานเนาะ
แมน อู้ดีใจหลาย
ดีแล้วดีแล้วโตเกียวก็เล่นม่วนดนตรีเล่นฮาว
ครับ แมนเอาง่ายๆกับคนละสไตล์ซะเนาะคนหนึ่งกับคอนเสิร์ตคนหนึ่งกับหมอลำ
แต่ว่าแฟนคลับเฮาเข้าใจ
แมน
แฟนคลับเฮา บ่ค่อยมีเงื่อนไขอ่ะถ้า
แมน